สวัสดีค่ะมาพบกับ Mew GameCaster กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านหลังใหม่ที่เราเพิ่งสร้างเสร็จไปนั่นเองนะคะโอ้เดี๋ยวไปดูกันนะ โอเคนะคะ มาดูกันเลยนะคะโฉมหน้าของบ้านหลังนี้นะคะ อุ้ยเราจะไม่เห็นด้านใน เราจะพยายามให้เห็นด้านในนะคะ เราจะมาดูรอบนอกกันก่อนเด้ออุ้ยอ๋อจะว่าไปก็ยังไม่ได้ตกแต่งเลยนะคะ ก็ว่าจะพามาตกแต่งไหมนะคะนี่ค่ะด้านนอกเปิดเข้าไปชวิงนอสวยใช่ไหมล่ะ you know สวยไหม นี่บันไดนะคะนี่ก็เป็นห้องน้ำของเรานะคะ นี่ดูนะ ลงไปใช่ไหมได้ที่ไหม นิดนึงดูเหมือนแบบน้ำเต็มอ่างเลยนะคะ นี่แหละ นี่ก็อย่าทำเลยว่าอะไรชักโครกค่ะ นี่ก็อ่างล้างหน้านะคะ แย่ นี่เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งทีหลังนะคะ เนาะ อันนี้ก็ห้องครัวมีแต่ประตูแท็บดอร์เต็มเลยนะคะ มาเราจะมาทำที่กินข้าวกันนะคะแหมเราสะเพร่าจริงๆเลยนะคะแบบ เฮ้ยลืมทำไปได้ไงไอ้นี่ของสำคัญเลยนะ ประมาณนี้นะคะลืมทำไปได้อย่างไร เอาเก้าอี้เป็น ไม้สีส้มก็แล้วกันนะคะ หน่อ จึ๊ก อ่ะ จึ๊ก จึ๊กเอาผิดอันผิดอัน จึ๊กปึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บ โอเค อ๋อแล้วก็จะมาบอกนะคะว่าบ้านหลังนี้เอามาจากช่องไหนนะ เป็นการ์ตูนในช่องบูมนะคะ เป็นบ้านของ แมนดี้นั่นเองนะคะแย่ ได้ความคิดมาจากบ้านของแมนดี้นะแล้วก็ลองมาสร้างดูนะคะ เนาะ ตัวนี้มาเลยแย่ เอาไม้ตัวนี้ก็แล้วกันนะ อันนี้ก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างอะเนาะ บางอันก็ไม่สวยแต่บางอันก็สวยนะคะ ก็เลยมาทำแบบนี้โอ้จริงด้วยเราไม่จำเป็นต้องทำแบบเรานี่นะเนาะลืมไปแล้วว่าเรามีโต๊ะ มีโต๊ะ โต๊ะลองหนนั่ง เอา อ่ะเคลียร์ โอเค โอเคโอเค อยากได้แบบเป็น add-on อะ แบบที่วางของลงพื้นได้แต่เราไม่ต้องการช่างมันนะคะ เราไม่เอาแล้วก็ได้ ตรงนี้เราจะมาทำเป็นทีวีนะ เราจะเป็น เวลานั่งกินข้าว โอ้ เสียงโครมครามด้านนอกนะคะ เสียงดังมากๆเลย คิดก่อนนะคะ คิดแป๊บ คิดนาน คิดนาน กึบกึบ มึบมึบมึบของเราจะเป็นทีวีจอแบนนะคะ จอแบบนี้เลย เราจะใช้ภาพนะคะ ที่อันไหนใหญ่ๆนะ ต้องการอันแบบ ใหญ่ๆที่แบบพอจะล้นฟ้านะคะ พอล้นเจ้านี่เนาะ โอ้ภาพใหญ่ๆหายไปไหน แบบ เราอยากได้แบบแบบมโหฬารได้ไหมอะ ภาพคาราเต้ก็ได้อะ เออทำไมตอนนี้ไม่ได้คาราเต้อะ โอ้ my god อืมอืม อืม อืม กล้องวงจรปิดเลยดีไหม มาดูตอนหาภาพเจอ จบค่ะนี่คือแบบตอนกำลังจะเลือกช่องนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะห้ามเอามือแตะนะ เป็นแบบนี้นะคะโอ้ย เซ็งไม่ได้ภาพที่ต้องการ ไปนอนก่อนนะคะ วันนี้นะเอาเรื่อยๆช่างมันช่าง ไปทำมุมไหนเป็นมุมทำงานดีอ่ะ มุมนี้อะไรก็แล้วกันนะ นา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  นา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  นานา นานาทำไม เอาเขีย โอเค อยากใช้ texture pack จุงเลยนะคะ แต่ที่โกงทำไมมันบอกว่าเราไม่มี Minecraft แล้ว ก็ช่วยบอกได้นะจ๊ะ นะเอา นี่คือหัวเตียงใช่ไหม เอา โอเค คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ คนเล่นคอมจะไม่ตกตรงนี้เลยไหมนี่ นอนก่อนก็ได้เนาะ ฟันดี้เฮีย ระวังเป็นไข้กันด้วยค่ะกี้เกือบพูดว่าเป็นไส้นะ เตรียมมาอย่างนี้ว่าระวังเป็นไข้นะ พูดว่าระวังเป็นไส้นะโอ้โหจะบ้าตายนะคะ น้องเป็นไข้นะคะ เป็นหวัดแล้วมันหายยากนะดูแลสุขภาพกันด้วย อ่ะ โอเค คอมพิวเตอร์ต้องใช้ของ ประมาณไหนอะ หน้าไหนวะ คอมพิวเตอร์มันต้องใช้ของเยอะอยู่นะคะ เวลาทำนี่ต้องใช้ของเยอะอยู่นะ นี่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  เอาเป็น นี่ก็แล้วกัน เป็นแบบเป็นหนังสือคู่มือการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ เอ้า เอ้า นี่ เฮ้ย เดี๋ยวทำเป็นโต๊ะญี่ปุ่นดีกว่านะ เท่าที่รู้ มานะคะ ทำแบบนี้นะ มัด เดี๋ยว วันนี้ โอ้ยมือฉัน เอานี้เข้าไป หล่นไปด้านล่าง เอาไม่หล่นเหรอ เราจะเอาแบบเป็น โต๊ะญี่ปุ่นก็แล้วกันนะคะ ชอบนั่งโต๊ะญี่ปุ่น ก็ต้องมาทำโต๊ะญี่ปุ่น โต๊ะโกะก็เนาะโต๊ะญี่ปุ่นแย่แย่แย่ นานานา เอือ แบบเอาชีวิตรอดเราว่าแค่คืนแรกเราก็ตายแล้วแหละเนาะแบบเอาชีวิตรอดนะคะ คืนแรกก็ตายแล้วนะแบบ มาต่อเลยนะคะแย่เดี๋ยวดอแย่ดอดอดี ทำไมตรงนี้มันว่างจุงเบย ตกแต่งเพิ่มตกแต่งเพิ่ม ดุกดิกเพิ่มนะคะดุกดิกเพิ่ม ดุกดิกดอดออ๋อเคยดูเรื่องไดอารี่ตุ๊ซี่หรือเปล่า ที่มันบอกว่าดุกดิกดอดอดุกดิกดือดำนะคะแบบ อย่างฮาเลยนะคะตอนนั้นอะ แบบดุกดิกดอดอนี่หัวเราะลั่นบ้าน นะคะ ไม่ค่อยรีบนะคะ ทำไปเรื่อยนี่แหละ โอ้ ให้ตายสิ เท่านี้พอไหมชั้นบน เฮ้ย ที่จริงแล้วเราน่าจะไปทำตรงนั้นนะ แต่มันได้ทำแล้วงั้นเดี๋ยว เราจะมาลอกเลียนแบบฝั่งนั้นกันนะคะ เราจะทำให้เหมือนฝั่งนั้นเลย ของที่ต้องใช้ ไม่น่าเลยนะเราเนี่ย เฮ้ยน่าจะดูให้ดีก่อนนะ ว่าฝั่งไหนมันมีอะไรอ่ะ ไม่น่าไปก่อนเลยเนาะ ว่าเซ็งลิงลิงเลย มานะคะ แต่ตรงนี้จะไม่ขวางทางเหรอ ใครต้องส่งบล็อก ก็ปิดตรงนี้พอดีนะคะ เออ ตรงนั้นแหละดีแล้วแหละ มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็จะมาทำ นี่ นี่ แล้วก็ นี่ เฮ้ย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  แบบนี้ นี่ เอาหยิบอะไรกลับไม่ได้อย่างนั้นปะถู แบบนี้ และก็เก้าอี้ เราจะมาทำอะไรก็คิดดูกันเอานะคะ ว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน คิด คิด คิดเข้าไป Yeah มาไม่ครบนะคะ ลืมสแลก อ้าย ขี้เกียจนะคะ อันนี้เราไม่รีบนะคะ ถ้ารีบมันจะเร็วกว่านี้นะคะ เราเล่นเร็วๆไปเลยนะคะ อือหือ อ๋อ ช่างมันค่ะ วางไว้ตรงนี้ก็ได้ ก็นี่นะคะ จบตรงข้างใต้ ไปแล้วโว้ย มาทิ้งขยะกันนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับวันเราคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Mew GameCaster ช่องนี้นะคะ อาจจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมถึงแบบทำทิ้งขยะเสร็จแล้ว ไม่เล่นหรือเปล่า หรือว่าอะไรนะคะ ไม่ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เห็นไหม ไม่ใช่นะคะ ก็มา 11 นาที 12 นาทีแล้วล่ะนะคะ ก็ถือว่าแคสมานานก็พอสมควรนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยเนาะ กดแชร์ กด Subscribe ตามที่บอกไป ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมทำการบ้านอ่านหนังสือสอบกันด้วยนะคะ เยอะเนาะ บายนะคะ